สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ เรื่องแก้ติดแดงบัญชีโฆษณา Facebook ขอบัญชีเขียวคืนสิทธิ์ สอง บรรทัด และ สาม บรรทัด หมายความว่าอะไร ต่างกันยังไง และการลงชื่อเข้าใช้ Facebook หลายบัญชีในเครื่องเดียวกันบางคนกังวลว่าเฟซของพี่สาวติดแดงอยู่ในคอมเครื่องเดียวกันไม่จำเป็นนะครับ คือมันสามารถอยู่ด้วยกันได้ไอคนติดแดงไปแก้ที่ปลายเหตุคือผมต้องยื่นผ่าน วี พี เอ็น ไปยื่นที่อเมริกายุโรปไม่เกี่ยวครับ ถ้าคอนเทนต์หรือว่าโพสต์ในเพจของคุณมันละเมิดมาตรฐาน คุณจะไปยื่นดาวอังคารมันก็โดนนะครับ การยื่นขอแก้ติดแดง หมายถึงยืนยันตัวตน อัปโหลดบัตรประชาชนหรือใบขับขี่ ให้ Facebook รู้ว่าเป็นบุคคลจริงๆ บางทีชื่อนามสกุลไม่ตรง แต่ก็ขอให้มันบ่งบอก เขาอยากรู้ว่าเราเป็นมนุษย์จริงๆ หรือไม่ ถ้าบัตรประชาชนนั้นไม่เคยไปยืนยัน ไม่เคยยืนยันบัญชียิงแอด แต่ถ้าคุณเคยโดนติดแดงแล้วเอาบัตรไปอัปโหลด โดนปฏิเสธมารอบหนึ่งแล้วจะยื่นรอบสองไม่ได้นะครับ ก็หาทางให้คุณพ่อคุณแม่ พี่สาวน้องสาวญาติสนิทมิตรสหายช่วยนะครับทำบัญชีและช่วยตรวจสอบว่าถูกต้องแล้วนะครับ เขาจึงจะไปเช็คตรวจสอบคอนเทนต์ในเพจของเราว่ามันผิด มันผิดจริงไหม หรือว่าระเบียบการอื่นๆ เช่น คุณมีการทำคอนเทนต์การฉ้อโกงในส่วนใดไหม มันเป็นสเต็ปนะครับ ยืนยันตัวตนเสร็จ เขาจะทำการตรวจสอบ แต่ถ้ายืนยันตัวตนไม่ผ่านหมายถึงคุณอาจจะถ่ายรูปไม่ชัด ขนาดไฟล์ไม่ไม่ตรง พูดถึงขนาดไฟล์นะครับ บัตรประชาชนคุณควรจะถ่ายชิดขอบสี่เหลี่ยมผืนผ้า จดขนาดไว้นะครับ คือ หนึ่งพันห้าร้อยคูณหนึ่งพัน พิกเซล จะใช้แอปหรือโปรแกรมอะไรก็ได้ทำให้พิกเซลประมาณนี้นะครับ ผมเคยอ่านเจอในระเบียบการของ Facebook นะ โดยบังเอิญ ชิดขอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนชัดเจนแล้วอัปโหลดไปน่าจะผ่านไหม ก็มีโอกาสผ่านครับ เป็นความเชื่อว่าใช้บัญชีเขียวยิง และมันจะแข็งแรง อาจจะมีการเพิ่ม limit การจ่ายเงินให้มาด้วย ผมแนะนำว่าคุณควรจะไปโฟกัสคอนเทนต์ในเพจของคุณให้มันไม่ละเมิดไปทำอีท่าไหนก็แล้วแต่ อย่างเช่นบางคนเขาชวนชวนลงทุนชวนทำงานออนไลน์ partner ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ มีกฎหมายรองรับด้วย แต่มันผิดกฎ Facebook ครับ คุณก็ต้องไปหลบหลีกซิกแซก เช่นบอกว่าทำการขายของออนไลน์ มันก็หมายถึงรับ partner หรือตัวแทน ถ้าคุณใช้คำว่างานออนไลน์รายได้ดีเมื่อไหร่ก็ซวยนะครับ ถ้าคุณรู้จักวิธีการหลบหลีกแล้วนะ ไปยิงในเพจสำหรับสำหรับคนที่ต้องการเปิด limit สูงๆ ยิงวันละหมื่น ผมมองว่าจำเป็นนะ สำหรับธุรกิจบางคนที่กำลังเติบโตแล้วไปประสบอุบัติเหตุบัญชีโดนปิดถาวร แล้วคุณก็ต้องไปตาม คุณก็ต้องไปหาซื้อบัญชีเขียวคืนสิทธิ์และเปิดลิมิต เอาไปยิงนะครับ แต่ต้องระมัดระวังกลโกงนะครับ ของแท้ผมไม่ว่า แต่ถ้าเป็นของเทียมขึ้นมาเสียเงินฟรีนะครับ บัญชีเหล่านี้น่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพันห้าร้อย แต่ผมไม่ได้ขายนะ นะครับผมผมช่วยผมช่วยอัปโหลดช่วยแก้เพราะบางคนตัดต่อถ่ายรูปบัตรไม่เป็นนะผมไม่ได้ทำให้ทุกคนนะครับ เอาเป็นว่าไปทำเองตามที่ผมแนะนำขนาดต่างๆ ผมก็แจ้งแล้วครับ การอัปโหลดก็ไม่ได้มีอะไรมาก เตรียมแค่เบอร์โทร ถ้าใครใช้ Gmail สมัครนะครับ แล้วเขาก็ขอบัตรก็กดอัปโหลดธรรมดาในหน้าตัวจัดการโฆษณาหลังบ้าน ครับ เข้าผ่านหน้าแรก Facebook ฝั่งซ้ายมือจะโชว์คำว่าตัวจัดการโฆษณาคุณก็คลิกเข้ามาแล้วมันแดงเต็มหน้าจอแน่นอนก็อัปโหลด ใส่เบอร์อัปโหลดจบนะครับนี่ฮะสามขีด มุมซ้ายไปที่คุณภาพบัญชีนะ สองบรรทัดเขาบอกว่าขอบคุณในการยืนยันตัวตน หมายถึงเขาแค่สงสัยนะครับ บางทีโพสต์คอนเทนต์ของคุณใน ในเพจเนี่ยไม่ได้ละเมิดอะไรมากมายครับ เขาแค่สงสัยเขาก็ติดแดงแล้วคุณก็แก้ ครับ การที่จะทำให้เขาสงสัยเนี่ยบางทีคุณไปเขียนแคปชั่นสั้นเกินไป ใส่ข้อมูลในรูปภาพเยอะเกินไป เขาก็สงสัยว่าคุณเป็นสแปม แต่จริงๆมันไม่ได้ละเมิดอะไรหรอกนะ สมัยก่อนแค่อักษรเกินเขาก็บล็อกคุณแล้ว แต่เดี๋ยวนี้มันอะลุ่มอล่วยครับ แบบนี้ก็ยิงได้ครับ เต็มหน้าจอเลย โอ้สมัยก่อนครับ ขนาดอักษรไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องกากบาท ต้องกากบาทรูปภาพแล้วก็ต้องเอาอักษรมากองไว้ มุมซ้ายบนล่างนะครับ จะกระจายแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เห็นไหม ยิงได้นะ บางครั้งยิงครั้งแรกเนี่ย ใส่ไปแบบนี้เขาก็สงสัยว่าคุณเป็นสแปมตัวก่อกวนนะครับ เมื่อคุณยื่นแก้ โดยไม่ได้มีความผิดอะไรมากมายนะ เขาก็จะไปตรวจสอบและเขาก็คืนสิทธิ์ให้คุณเป็นสองบรรทัด คุณทำผิด ส่วนมากนะจะเกิดจากการใส่ลิงก์เยอะเกินไป แฮชแท็กเยอะเกิน อีโมจิ เต็มหน้าจอ แปลไม่ออกว่าคุณขายอะไรกันแน่ แล้วเขาตัดสินผิดนะครับ ตัดสินผิด อาจจะมองภาพรวม อาจจะดูผิวเผิน เช่นมีลิงก์นี่ฮะ มีลิงก์เกี่ยวกับเพจ แบบนี้คือไม่ไม่ควรทำนะครับ ก็คือนำเพจติดแดงจาก เพจที่หนึ่งนะครับ เอามาโพสต์ลงที่จะยิงแอดเนี่ย นึกภาพออกไหม เอาเพจที่ติดแดงเอาลิงก์มาแปะนะครับ ลิงก์ไลน์เอามาแปะ แบบนี้มีสิทธิ์เสี่ยงนะครับ ที่เขาจะเข้ามาตรวจสอบเขาเตือนแล้วครั้งหนึ่งติดแดงแล้วนะครับ นี่คือแต่เขาก็เขาก็อารมณ์อร่วยไง เมื่อเขาตรวจสอบ step ที่หนึ่งยืนยันตัวตนอัปโหลดไป เขาโอเค เข้าใจว่าคุณเป็น คุณเป็นมนุษย์จริงในการใช้ Facebook ผ่านแล้วเขาก็ตรวจสอบเนื้อหาอาจจะนะครับ อาจจะมีปุ่มให้ติ๊ก มีแบบสอบถามให้ติ๊กก็เข้ามาดูด้วย ไม่ใช่รอรอรับสิทธิ์บัญชีเขียวอย่างเดียวนะครับ สักวันที่สองนะครับ เข้ามาดูในคุณภาพบัญชีนะ นะเข้ามาดูในคุณภาพบัญชี เขาอาจจะให้คุณกรอกแบบสอบถามว่า คุณคิดว่าคุณผิดจริงเราตัดสินผิดไม่แน่ใจว่าฉันผิดอะไรต้องไปติ๊กหัวข้อเหล่านั้นนะครับ ต้องเข้ามาดูนะถ้าไม่ติ๊กเดี๋ยวมันไม่คืนสิทธิ์สามบรรทัดนะครับนี่คือกรณีสามบรรทัด คือสรุปสามบรรทัดก็คือเขาตัดสินผิด สองบรรทัดก็คือเขาสงสัยครับสามบรรทัดเนี่ยคือเขาตัดสินผิดตั้งแต่ที่แรก นะครับเมื่อเรากรอกแบบสอบถามว่าเราไม่ได้เราไม่รู้ว่าเราผิดและยื่นอุทธรณ์ว่าเราไม่ได้ผิด นะครับเมื่อเขาตรวจสอบแล้วนะครับเขาก็จะคืนสิทธิ์ คืนสิทธิ์บัญชีเขียวและเป็นสามบรรทัดเขาโฆษณาบัญชีส่วนตัวองค์ประกอบได้รับผลกระทบ เราตัดสินผิดนั่นเองนะครับ อย่าให้ Facebook ตัดสินผิดนะครับ มันแก้ยากนะสามบรรทัดแก้ยากมาก โอกาสผ่านน้อยมากนะครับแล้วไอ้สามบรรทัดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะดีกว่าสองบรรทัดใดๆทั้งสิ้นนะครับบางคนเข้าใจว่าเอ้ยสามบรรทัดมันจะแข็งแรงกว่าสองบรรทัดไม่เกี่ยวนะครับ เป็นแค่ความรู้สึก ใจความสำคัญมันอยู่ที่การทำคอนเทนต์ในเพจนะครับอย่าให้มันล่อแหลม ห้ามอะไรเอาแบบปกติที่สุดนะครับอย่าใส่แฮชแท็กเยอะอย่าใส่อีโมจิเยอะ อย่าแปะลิงก์ โดยเฉพาะลิงก์เว็บไซต์ที่เป็นสแปมบัญชีลิงก์เพจที่เคยติดแดงอย่าเอามาแปะนะครับแบบนี้น่ากลัวโดยเฉพาะลิงก์ไลน์เนี่ยควรหลีกเลี่ยงนะครับถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับ แต่เขาเป็นคู่แข่งกัน ถ้าถ้าหลีกเลี่ยงได้คือใช้คำว่า at at ตัว L แล้ว ไอ ดี นะครับ เขาก็รู้ว่า ไอ ดี ไลน์นั่นแหละนะก็ใส่เป็น ไอ ดี ไลน์ เข้าไปอันนี้ ปลอดภัยกว่าที่จะแปะลิงก์แบบนี้นะ ก็น่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมจากประสบการณ์นะครับใช้วิจารณญาณ ลองพิจารณาดูเอาเองนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ